พิมพรเอาน้ำมาหน่อยลูก
ค่ะคุณป้า พิมพรมาแล้วค่ะ
เป็นอะไรตาใหญ่เป็นอะไรลูก น้ำมาให้พี่ใหญ่เขาหน่อยนะ
น้ำค่ะพี่ใหญ่
พร
พี่ใหญ่คะ
แม่ช่างสวยแท้
ไม่ใช่มึง
มึงดูที่หน้าถาดบุบเลยนะ
ไอ้เหี้ยขยันร้องซะด้วย
ไอ้ที่แล้วหัวพี่มิ้นเขาไม่ได้มีผมเหมือนพวกกู
ขอโทษมิ้น โอ้ยสัตว์ไว้ทรงบาร์โค้ดซะด้วย
ไอ้เหี้ย
สนุกกันไหม
เอาไว้สแกน
ไอเราชิบหาย
สวยจริงนะเจ้าใจเราจับจ้องอยากจะจับจองตัวเจ้า เจ้าเป็นรักครั้งแรกไม่แปลกในเรา อยากจะคลึงเครา ครวญใคร
หัวใจ น้อยน้อ
ใหญ่ใหญ่น่าเกลียดลูก
ย ลอยหลุด
น่าเกลียดลูก
ฟัง เท
วน
พ
ขึ้นมาข้างบนลูก
บุตรสุดที่รัก
อยู่กับแม่
พระเอกคนนี้ช่างหวานนัก ใจ น้อง ก็ชัก หวั่นไหว
น้องลูกน้อง น้อง
สวยจริงนะเจ้า อยากเข้าไปกอดลืม
สายตา อ่อนออด นึกอาย
ไอ้
คุณแม่เมื่อกี้นี่นะ ถ้าเกิดหน้ามันเป็นมอไซค์นะจะซ่อมทั้งคันเลย
น่าเสีย
น่าเสีย
ลืม
บางครั้ง เล็กก็ต้องปล่อยผ่านพี่ใหญ่เขาบ้างนะลูกนะ
ก็ฉันเห็นก็ตาแหละจ้ะแม่จ๋า
เมื่อเอาไปกลับไปคุยกันที่บ้านบ้างก็ได้อ้าวพิมพรเดี๋ยว แล้วน้ำมาขวดเดียว
อ้าว
ก็ผมอะโอ้โห
แล้วพี่เล็กกินอะไร พี่เล็กเขาจะกินอะไรล่ะลูก
นางนุชไป
พิมพรรีบนะคะขอโทษนะคะ
นางนุช
หวัดดีหวัดดีหวัดดีเหมือนเดิมเลยพี่พร
พี่เล็ก
ใช้นุชอีกแล้ว
สวย
สวยฮะ
เดี๋ยวเอามาพาดจะกินมันซะ
ไม่ได้อย่าใช้นุชสุขภาพร่างกายนุชมันไม่ค่อยดีให้มันพักผ่อน
น้ำหวาน
แพลวแพลวเอ้ยเอาน้ำมาหน่อยลูก
ค่ะคุณป้า ได้ค่ะ
แพลวแพลวไหนอ่ะ
แพลวมาแล้วค่ะ
เอาน้ำให้พี่เล็กหน่อยลูก
อ๋อได้
เร็วเร็วเร็วพี่เล็กเขาหิวน้ำ
พี่เล็กไม่ได้เจอกันซะนาน
เดียวแล้วนะในบ้าน
บ้านนี้เรียกกัน
พี่เล็กจ๋าเดินทางมาเหนื่อยๆ
ตาต่ำชิบหายเลยแพลว
ลอยรูปอินหยาดฟ้า
อะไร อะไร
เดี๋ยวก่อน
ยึดตี
พี่แบ๊บพี่แบ๊บ
โอเค balance
มึงรู้ไหม
ว่า
เมื่อกี้นี่นะ
ทำไม
ตอนมึงรอรูปอินอ่ะอินัตตี้พี่มิ้นผม
กะประชุมตีนกูเลยสิ
ไอ้ควายก็นู่นเขาประชุมเพลิงมึงก็ประชุมตีนสิ
ไม่ใช่พี่เล็กเหรอจ๊ะ
แพลว
ผมไม่ใช่คุณเล็กครับ
ตาต่ำ
ไม่ใช่พี่เล็กเหรอ
นุ่นหมากระเป๋า
มาแล้ว
ไม่ใช่คุณเล็ก
ขอโทษด้วยจ้ะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหสภาพ นี่
พี่เล็ก ดื่มน้ำหน่อย
แหม
จับนอนเลยนอนโอ้ยโอ้ยเอาตีนสะกิดบาโค้ด
ไอ้มิ้น
เฮียพ่อแก่กูทุดงอีกแล้ว
วัฒนาทำกับมึงแบบนี้ปะล่ะ
ปัชออนไปแล้ว
ทำหรอกโอ้ยแต่กูไม่ชอบแล้ววัฒนา
เป็นไง
อยู่วัฒนานะบ้านต้องผ่อนรถต้องผ่อนอยู่คณะนี้ไม่ต้องผ่อนแล้ว
ผ่อนหมดแล้ว
โดนยึดหมดแล้ว
ไอ้มิ้นแหมเหี้ยเลยนะแพลว
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่พี่เล็กอีกแล้ว
คุณเล็กอยู่พาดด้านขวา
มึงเป็นเจ้าเหรอ
งั้นช่วยหลบทางหน่อยนะจ๊ะ
จ้ะไปอยู่อวตารมาเหรอตาบ๊อบแป๊บบ๊อบแป๊บบ๊อบแป๊บน่ะ
กากเพชร
อ๋อกากเพชร
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับอวตาร
ขยันเซลเนาะพี่เล็กดื่มน้ำหน่อยนะจ๊ะ
อันนั้นลูก
คุณพ่อคุณแม่ครับ
ทำไมเลยลูก
คนนี้เป็นใครครับทำไมผมถึงไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย
ก็คนใช้ในบ้านเรานี่แหละลูกจริงๆแล้วก็ลูกนางออนอนง
เอ้าลูกน้าออน
สีสงคราม
ลูกพี่ลูกน้องกับเรา
อย่าไปนับญาติมันลูก
ทำไมเหรอพ่อ
จริงๆแล้วนะพ่อไม่อยากจะรับมันไว้หรอกเองก็รู้ดี
อีกด้านหนึ่งพิมพรครับ
ต่อว่าแพลวตั้งแต่เล็กจนโต พิมพรเนี่ยสงสารแพลวจริงๆเลย เหลือตัวคนเดียวพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยแต่อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะไม่ได้เจอพี่ใหญ่ตั้งนานทำไมใจพิมพรเนี่ยมันเต้นผิดปกติก็ไม่รู้
คิดถึงพี่ใหญ่อยู่เหรอ
พี่ใหญ่ ตายแล้ว
ยังไม่ตายยังอยู่นี่
<laughs> อุทานค่ะ ทำอะไรแบบนี้คะพี่ใหญ่
พี่ใหญ่รู้นะว่ากำลังพูดถึงพี่ใหญ่อยู่แสดงว่า คิดถึงพี่ใหญ่ใช่ไหม
ไม่ได้พูดถึงนะคะ ไม่ได้คิดถึงพี่ใหญ่ด้วย
แต่ทำไมเนาะพี่ใหญ่เนี่ยถึงได้คิดถึงพิมพรทุกวี่ทุกวัน
ปากหวานจริงๆเลยพี่ใหญ่เนี่ย ไปเรียนเพลงดาบเพลงทวน ไปเจอสาวที่ไหนบ้างหรือเปล่าคะ
ถึงเจอสาวร้อยหมื่นพันคนพี่ใหญ่ก็ไม่เคยสนใจนอกจากพิมพร
จริงนะ
เหมือน บุพเพ ให้มาเจอน้อง ขอจองห้องใจของเจ้า ก่อนใครเขา จะมา เอาใจ เมื่อยามได้ยน หน้ามนนั้นคู่กับใคร แม่แก้มใส เมื่อพี่ได้จ้อง สบตาน้องเหมือนต้อง มนตรา
หนาวคารม
หนาวกอดกอด
ฟังคำชมคารมของชายโอ้ยตานหวานลิ้นกินตายเชื่อคำชายกลัวกินน้ำตา ช่างหล่อเหนือใคร กี่รายแล้วที่ผ่านมา ใจเพราะว่า กลัวมาแกล้งหยอกหลอกน้องอ้อมณัฐามณี
เสียงเจือยแจ้วฟังแล้วบาดใจ พี่โนเป็นชายไร้คู
จริงเหรอ
่ ใครก็รู้เจ้าชู้ไม่มี
เชื่อคำช้ำใจ สาบานได้ไหมคนด
เชีื่อคำพี่รักน้องไม่นายอยากอยู่ใกล้ เกี่ยวก้อยคู่กัน
หนาวหัวใจ
พี่อยู่ไกล เป็นไออุ่นอัง
หนาวน้ำค้างยามค่ำค
พี
ื
่
น
เป็นพื้นผ้าห่มแพรพัน
มีเหตุเพศภัย
คุ้มกายเป็นเกราะป้องกัน
กี่วันกี่ปีกี่เดือน
ไม่ร้างเรือนรักน้อง มณี
สัญญานะฮะ จะหน่อยแล้ว
เฮ้ ชะ ชะชะ
ขอหยุดหัวใจหยุดเอาไว้ที่คนดี น้องอ้อมณฐามณี
จ๋า
น้องกับพี่เป็นคู่ขวัญ
ขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้ใกล้ชิดกัน ร่วมทางสร้างความฝันร่วมสร้างสรรค์ งานแสดง
เฮ้ ชะ ชะชะ
เสียงเชียร์จากผู้ชมรื่นพิรมผมมีแรง
คู่หวานใหม่ยังไปแดงอย่านายแนงเป็นแรงใจ
คู่หวานใหม่ยังป้ายแดงอย่านายแนง เป็นแรงใจ
พี่ใหญ่ เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ใหญ่คะนี่
เฮ้ย
ทำแบบนี้ไม่ได้
ทำไมเราโตกันแล้ว
พี่ใหญ่ ตอนนี้นะพิมพรโตเป็นสาวแล้ว ถ้าหากว่าพี่ใหญ่รักพิมพรจริงเนี่ยถ้าอย่างนั้นพี่ใหญ่กล้าไปขอพิมพรกับคุณลุงคุณป้าไหมคะ
ได้สิทำไมพี่จะไม่กล้าล่ะเพราะว่าพี่น่ะรักจริงหวังแต่งแต่ในเมื่อถ้าหากว่าการที่พี่หอมพิมพรมันจะดูน่าเกลียดดูไม่ดีถ้าอย่างนั้นพิมพรน่ะหอมแก้มพี่แทนได้ไหม
จริงเหรอ ไม่ได้พิมพรก็โตเป็นสาวแล้วเหมือนกัน
ได้สิ
พี่ใหญ่คนเยอะแยะ <laughs> ตายแล้ว นิดเดียวนะ
สักหน่อย ว้าว
ไปแล้ว
ความรักของคุณใหญ่และคุณเล็กมีความสุข
เดี๋ยวพี่จะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ให้
หลงมาที่ห้องของแพรวเสียแล้วครับ
นี่เราไม่ได้กลับบ้านมาก็เป็นเวลา10 ขวบปีได้แล้ว นี่มันห้องเก็บของทำไมเขาถึงจัดเป็นห้องนอน
คุณลุงนะคุณลุง ทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วย พี่เล็ก
แพรวนี่แพรว
ตายแล้ว
เข้ามาในห้องเก็บขยะเก่าทำไมอะจ๊ะแพรว
ห้องเก็บขยะ จะบ้าเหรอคะนี่มันห้องนอนของแพลวนะคะ
ห้องนอนของแพรว
นี่พี่เล็กพี่เล็กเข้ามาทำไมนี่ออกไปเถอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนแพรว เมื่อสักครู่นี้เนี่ย พี่เล็กได้ยินที่คุณพ่อพูด คุณพ่อพูดถึงคุณน้าออน แล้วก็พูดถึง พ่อของแพรว นั่นมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเด็กที่อย่างแพรวต้องมารับรู้ นี่แพรวเจอสถานการณ์แบบนี้มาโดยตลอดเลยเหรอแพรว
แพลวอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก แพลวเจอคำพูดแบบนี้ มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะค่ะ
พี่เล็กกลับมาเนี่ยพี่เล็กมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านหลังนี้เพราะพี่เล็กโตแล้ว ที่สำคัญเลยพี่เล็กเกลียดความไม่ยุติธรรมมากที่สุดคนที่ทำให้แพรวเป็นแบบนี้คงหนีไม่พ้นพ่อของพี่เล็ก เพราะฉะนั้นพี่เล็กเนี่ยอยากจะไถ่โทษพ่อของพี่เล็ก โดยการเข้ามาดูแลแพรว
จะมาดูแลแพลวหมายความว่ายังไงกันจ๊ะ
สิ่งเดียวที่ทำให้แพรวเนี่ยไม่ต้องตกระกำลำบาก คือแพรวต้องมาเป็นเมียเก็บของพี่เล็ก
พี่เล็ก พี่เล็กพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
พี่เล็กไม่ได้พูดเห็นแก่ได้นะแพรว พี่เล็กเห็นแพรวพี่เล็กถูกชะตาพี่เล็กต้องใจ อยากจะดูแลแพรวแต่สิ่งสำคัญมากที่สุดเลยนั่นคือ หน้าตาของพี่เล็ก เพราะพี่เล็กเนี่ยเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งเรื่องนี้มันแพร่งพรายให้คนอื่นรู้ พี่เล็กจะเสียหน้าเสียตาที่สำคัญเลยคือพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะผิดหวังในตัวพี่เล็ก ถ้าหากว่าแพรวตกลงที่จะยอมมาเป็นเมียพี่เล็ก พี่เล็กจะดูแลแพรวทุกสิ่งทุกอย่างแต่ขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้น ถ้าถึงวันใดวันหนึ่ง พี่เล็กพร้อมแล้วที่จะเปิดตัวแพรว พี่เล็กจะทำให้แพรวเป็นผู้หญิงที่มีความสุขมากที่สุดเองจ้ะ
พี่เล็กพูดจริงๆเหรอคะ
ให้พี่เล็ก ได้ดูแลแพรวนะ
แล้วแพลวจะเชื่อใจได้แค่ไหนกันเชียว เสียงอะไรอ่ะ
จังหวะเป็นใจเหลือเกิน
ตายแล้ว จะต้องเป็นเมียเก็บจริงๆเหรอเนี่ย
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวออกมาใช้ เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจ เจ้าเอ๋ย
เมื่อต่างเราก็รัก จากเกงกลัวฉันใด ใจเรานั้นเลื่อนลอย ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจ ร้างรา
โอ้ใจ รักเธอคิดถึงเธอเฝ้าครวญหา
โอ้ใจนะเออ ใจละเมอถึง เธอร่ำไป
เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ
ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ พี่เล็กไม่หลอกแพลวใช่ไหม นี่ ฟังแล้วมันยังไงก็ไม่รู้ ขนลุกไปหมดแล้ว
โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอเฝ้าครวญหา
โอ้ใจนะเออ ใจละเมอ ถึงเธอร่ำไป
เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ
ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์
ขอให้เธอมั่นใจรักจริงแอบแนบอิง นิรันดร์